สวัสดีจ้ากระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กระถินน้อยสิพามาพบมาพ้อกับเมนู หมกหัวปลีใส่วิญญาณไก่หรือว่าโครงไก่จ้า อันนี้ก็เป็นโครงไก่สดๆไปซื้อมาจากโลตัสจ้า เฮาก็จะเอามาสับๆให้ละเอียดจ้ะตรงใดที่มันมีไขมันหลายๆเฮาก็ เลาะๆหลืบๆออกจักหน่อยเนาะจ้าอันใดกระดูกที่มันใหญ่เกินไปเฮาก็เลาะออกก่อนจ้า จากนั้นเราก็เอามาสับๆๆให้ละเอียดเลยจ้า โครงไก่นี่ซื้อมา19บาทจ้ะ มื้อนี้ลงทุน19บาท อันนี้ก็เป็นปีกล้วยอันนี้เอามาฟรีจากหลังบ้านจ้า เฮาก็มาแกะเปลือกออก ให้มันขาวจูนพูนแล้วเฮาก็เตรียมน้ำใส่เกลือลงไปบีบบักนาวลงไปจ้า วิธีการนี้สิเฮ็ดให้ปีกล้วยของเฮานี่บ่แหล่บ่ดำขาวงามเป็นตาแซ่บจ้า นี่ปีกล้วยที่เฮาแกะเปลือกออกแล้ว ขาวจูนพูนอยู่จ้ะจากนั้นเฮาก็มาสับๆๆอันนี้สิสับ เป็นเส้นค่อนข้างละเอียดจักหน่อยเด้อจ้าเวลาไปหมกมันจะได้เข้ากันกับโครงไก่เนาะ มันจะเดาพะนะ สับๆๆให้ละเอียดเลยจ้ะ หรือท่านผู้ใดมักตอนใหญ่ก็เฮ็ดตอนใหญ่เด้อจ้ะเด้อ นี่สับลงไปแล้วก็แช่ไว้ในน้ำบักนาวน้ำเกลือของเฮาเลยบ่ดำแน่นอน 100% จ้า ผู้ใดบ่มีบักนาวก็ใส่แช่น้ำส้มสายชูก็ได้เด้อจ้ะ ทีนี้เฮาก็มาถึงขั้นตอนการตำเครื่องของเฮาจ้ะใส่พริกแห้งลงไปเลยมักเผ็ดหลายใส่หลายเด้อจ้าแล้วอันนี้ก็เป็นตะไคร้ซอย ตำให้ละเอียดเข้ากันเลยจ้า อันนี้ก็เป็นหัวหอมแดงจ้ะตำลงไปเป็นอันสุดท้ายเนาะตำพอบุบๆจ้า อันนี้ก็เป็นโครงไก่ที่พ่อสับให้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เฮาก็เอาปีกล้วยที่เฮาแช่น้ำไว้ใส่ลงไปเลย เห็นบ่บอกแล้วว่าขาวจูนพูนบ่แหลบ่ดำแน่นอนจ้า ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็เป็นเครื่องที่เฮาตำใส่ลงไป มื้อนี้สิใส่ไข่ไก่ลงไปพร้อมเด้อจ้ะ แต่ว่าใส่แค่หน่วยเดียวเนาะ บ่ใส่หลาย การใส่ไข่ไก่ลงไปนี่สิเฮ็ดให้หมกของเฮานี่มันแข็ง มันเข้าเนื้อเข้าน้ำนำกันเนาะจ้ะ มันก็สิเพิ่มความแซ่บความนัวเนาะ ใส่ผงนัวลงไป ใส่เกลือลงไปเลยจ้า อันนี้ก็เป็นน้ำปลานิดหน่อย ปลาร้านัวๆใส่ลงไปเลยจ้า เบิ่งแต่สีปลาร้าก็เป็นตาแซ่บแล้วจ้ะ อันนี้ก็ใบแมงลักจ้ะ ใส่ลงไปเลย หรือว่าผักอีตู่ของเรา อันนี้เป็นใบบักกูดจ้ะ ใส่ลงไปเพิ่มความหอมความแซ่บ อันนี้ก็เป็นบักพริกลูกโดด จากนั้นเราก็ขยำขยำขยำให้เครื่องส่วนผสมต่างๆของเราเข้ากันจ้า คันเราบ่ใส่ไข่ลงไปนี่หมกของเราเวลาอันนั้นมันก็สิบ่แข็งเข้ากันเด้อจ้า มันสิเป็นแตกๆออกจากกันเนาะ แต่ถ้าใส่ไข่เข้าไปมันสิเป็นตัวเชื่อมให้หมกมันแบบแข็งอันตันเป็นตาแซ่บจ้ะ อันนี้ก็เตรียมหมกจ้า ใบตอง วางลงไปเลย2ชั้นจ้า แล้วก็ตักลงไป มาลุ้นกันจ้าว่าลงทุน19บาทเฮาสิได้ห่อหมกของเฮาจักหมกเนาะ อันนี้ก็ใส่แม่หมกให้จ้ะ กระถินน้อยบ่มีความสามารถอีหลี ใบตองแตกเบิดจ้ะ แม่มือบาดถือมีดบาดมือจ้ะ ห่อหมกให้สวยงามจ้า เคยซื้อเพิ่นกินอันนี้สิเป็นหมกละประมาณ10บาทจ้ะ จากนั้นเราก็เอาเขาไปนึ่งเลยจ้ะ ผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดขายก็เอาไปเฮ็ดเด้อจ้ะ กำไรหลายคัก เราลงทุนแค่19บาท ปีกล้วยเราก็ปลูกเอา เราสิได้ประมาณ 8-9 หมกจ้ะ ก็ได้กำไรบักหลายบาทเลยเด้นี่ นี่สุมไฟเข้าไปแล้วก็นึ่งไปเลยจ้ะ ประมาณ45นาทีหมกของเราก็สิสุกได้ที่จ้า นี่สุกแล้วใบตองเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล พร้อมรับประทานแล้วจ้า แกะห่อหมกเลยจ้า เอาข้าวเหนียวร้อนๆมาคุ้ยคำใหญ่ๆ นี่ แขนอันตันสวยงามบ่แหล่บ่ดำ ขาวจูนพูนเป็นตาแซ่บคือหยังนี่จ้า นี่ มีความแน่นจ้ะ ผู้ใดซื้อไป10 บาทนี่คุ้มค่าเด้อนี่ คนขายก็ได้กำไรคนกินก็คุ้มค่าจ้า เอาข้าวเหนียวร้อนๆมาคุ้ยท่ามกลางฝนตก ลมวอยวอย พร้อมกับพายุหำโต่งจ้า มาเด้อมาเด้อ ผู้ใดสิแซ่บนำกัน สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กระถินน้อยเด้อจ้า บ๊ายบาย